Another lazy afternoon. The clouds covered in gray. Third coffee of the day.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็พบกับช่อง Dearkiko อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแต่งหน้าเป็นลุคนี้เลยค่ะ อันนี้จะแต่งไปงานก็ได้ ไปงานแต่งงานก็ได้นะคะ หรือว่าจะไปงานปาร์ตี้ก็คือไปได้แทบทุกงานที่เพื่อนๆอยากไปเลยนะลุคเนี้ยงานตาที่เดียเลือกมาใช่ไหมก็จะเป็นสีออกโทนแบบส้มแล้วก็โทนม่วงๆนะคะ ให้มันหวานแต่ก็ยังไม่หวานจนเกินไป ก็คือมีการตัดเลี่ยนด้วยสีม่วงตรงหางตาลุคนี้คือแต่งไม่ยากนะคะ สามารถลองหัดแต่งตากันได้ง่าย ๆ เลย ก็จะได้เป็นลุคตาที่แบบดูเต็มดูแบบพร้อมออกงานแล้วนะคะ ถ้าอยากรู้แล้วเนี่ยว่าแต่งอะไรยังไงบ้างก็ไปดูกันเลยค่ะ งานผิวตัวแรกนะคะ เราก็จะมาลงเป็น Numbuzin ตัวนี้นะทุกคน อันนี้จะเป็นเหมือนทั้งกันแดดแล้วก็เป็น tone up base ด้วยนะคะ มันจะช่วยปรับสีผิวของเราให้ดูสว่างขึ้นนิดนึงนะคะ เนี่ยเนื้อมันก็คือเกลี่ยง่ายมากนะทุกคน ไม่ทำให้เครื่องสำอางเยิ้มระหว่างวันด้วยนะ นี่นะคะ พอทาไปแล้วเนี่ยเขาก็จะช่วยปรับสีผิวของเราให้ดูขาวขึ้นมา1ระดับ หรือว่าทำให้หน้าดูตื่นขึ้นดูสดใสขึ้นนะ เสร็จแล้วเดียก็จะมาใช้เป็นรองพื้นของ Ran Cosmetic เลยนะคะ ใช้กับฟองน้ำของ JOVINA นะคะ อันนี้คือไปชุบน้ำมาแล้วมันก็จะแบบใหญ่ขึ้นมาแบบนี้เลยนะ รองพื้นรันนี่คือเป็นรองพื้นที่แบบชอบจริงๆ มันให้การปกปิดที่ผิวยังสวยอยู่อะนี่ดูงานผิวของ Ran Cosmetic รองพื้นอันนี้นะทุกคน ถ้าเพื่อนๆอะใช้เป็น puff cushion หรือว่าใช้มือลง มันจะให้การปกปิดที่มากกว่านี้นะคะ แต่ว่าพอใช้เป็นฟองน้ำเนี่ยมันก็จะให้การปกปิดที่ลดระดับมานิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาลงเป็นแป้งฝุ่นตามนะคะ เพื่อให้คุมมันนิดนึง เพราะว่าเดียจะเป็นคนที่แบบหน้ามันนิดนึงนะคะ เราก็จะลงเป็นกับแปรงพุ่มใหญ่ ๆ เลยนะคะ ลงแค่ให้หน้ามันรู้สึกว่ามันลื่นๆ แล้วก็ไม่เป็นเหนียวๆจากการลงรองพื้นนะคะ คิ้วเนี่ยเดียก็จะเขียนเป็นทรงของเดียเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้อ่ะเราจะมาเน้นแต่งตากัน วันนี้ตาเราก็จะเต็มนิดนึง มีการติดขนตานะคะ แล้วก็มีการแต่งตาเป็นโทนส้มกับม่วงนะคะ คือสำหรับเดียเดียรู้สึกว่าลุคเนี้ยยังแต่งหน้าไปงานได้อยู่นะ มันยังไม่ได้ดูฉูดฉาดขนาดนั้น คือถ้าใครสมมติว่าอยากแต่งหน้าไปงานใช่ปะแต่เบื่อการแต่งโทนน้ำตาล โทนนูดโทนชมพูอะไรเงี้ยก็ลองเอาโทนเนี้ยไปแต่งดูก็ได้ มันอาจจะดูเปรี้ยวขึ้นแล้วก็ดูมีสีสันมากขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาปัดมาสคาร่าคิ้วกันนะคะ อันนี้เป็นของ EVERPINK นะคะ จะเป็นแบบใสๆนะ เราก็จะปัดแค่ให้มันตั้งขึ้นมานิดนึง แล้วตรงเนี้ยก็ให้มันไล่แบบตั้งแล้วโค้งลงไปนะคะ ทุกคน ไม่ใช่แบบว่าตั้งตั้งตั้งทั้งตั้งทั้งคิ้วนะ มันก็จะดูแปลกๆ แล้วมันจะดูไม่นุ่มนวลด้วยนึกออกปะถ้ามันตั้งแล้วมันก็แบบฟึบลงไปอย่างเงี้ย มันจะดูแบบเหมือนยังอ่อนหวานอยู่ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาแต่งตากันนะคะ วันนี้ก็จะใช้เป็น Bling Bling Eye Stick ของ Etude ก่อนนะคะ ทา Bling Bling Eye Stick เนี่ยสีออกส้มๆท ทองอันนี้นะคะ ทาไปทั่วเปลือกตาเลยแล้วก็ใช้มือเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยนิดนึง อันนี้คือทาเหมือนเป็น base ไปก่อนนะคะ เหมือนเป็น primer ให้ตาประมาณนี้ วันนี้จะใช้เป็น2 palette นะคะ ก็คือจะเป็นของ Tarte กับ Charlotte Tilbury นะคะ ที่เดียเลือกมาเป็น2 palette เนี้ยเพราะว่าเดียต้องการแต่งหน้าให้มันเป็นโทนส้มๆใช่ไหมแล้วเดียต้องการสีม่วงด้วยซึ่ง Charlotte Tilbury อ่ะมันมีสีม่วงที่เดียต้องการอยู่ตรงนี้นะคะ เดียก็เลยโอเคงั้นก็เลือกมาเป็น2 palette นี้ สีแรกที่เราจะใช้นะคะก็คือจะเป็นสีนี้เลยเป็นสีส้มๆนี้นะคะ คือสีเนี้ยจะทาเป็น base ทั่วเปลือกตาก่อน ทาไปแบบทั้งเบ้าแบบนี้เลยทุกคนเนี่ยเห็นปะเบ้าตาตรงเนี้ยคือกดเข้าไปแล้วก็กดเบาๆนะ ไม่ต้องแบบแรงมากนะคะ แล้วก็ทาไปให้ทั่ว พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาใช้สีทองอันนี้ค่ะ เป็นสีทองที่แบบทองเลยนะ ไม่ติดส้มไม่ติดอะไรเลยนะคะ ทาบริเวณกลางตาแล้วก็blend blend นิดนึงนะคะ ให้มันฟุ้งแบบไปข้างหน้าไปข้างหลังนิดนึง ต่อมานะคะ เราก็จะใช้เป็นสีข้างล่างสีทองอันนี้เห็นปะมันจะเป็นทองที่มันมีติดส้มๆนิดนึง จิ้มสีนี้นะคะ ผสมกับสีม่วงอันกลางนี้นะของชาลอต ผสมผสมกันใช่ไหมแล้วก็ใช้ในการขัดเบ้า นี่นะคะเห็นปะสีมันก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้ เราก็ใช้เป็นแปรงพุ่มๆนะคะ ในการ blend สีเกลี่ยให้มันแบบขึ้นมานิดนึง ให้มันดูเข้ากันนะคะ ตาก็จะได้เป็นแบบมันจะมีความเหมือนตัดเลี่ยนอะด้วยสีม่วงขึ้นมานิดนึง ใต้ตาล่างตรงนี้นะคะ เราจะใช้เป็นสีแรกเนาะที่เราทาไปทั่วเปลือกตากับสีออกทองทองส้มๆอันนี้นะคะ ในการทาบริเวณใต้ตาล่างฝั่งนี้ ส่วนบริเวณหัวตาที่จะทำเป็นขาวๆมุกๆนะคะ เดียก็จะใช้เป็นของ Happy Sunday สีแชมเปญเนาะ เป็นดินสอนะคะ แล้วก็เขียนไปแบบนี้เลย แล้วเดียก็จะใช้gel pencil ของเคสในการเขียน inliner นะคะ แล้วเดียก็จะมาใช้เป็น liquid eyeliner สีน้ำตาลนะคะ ในการเขียนหางให้ดูคมขึ้นมานิดนึงนะ เดียจะเขียนแค่ลากหางออกไปแค่นิดเดียว อันนี้คือมีการวาดด้วย gel pencil มาแล้วนิดนึง แต่เราจะต่อให้มันยาวขึ้นไปอีกนิดนึง นี่นะคะก็คือต่อให้ออกมาแค่ประมาณนี้นะคะทุกคน ด้วยความที่อันนี้เป็นลุคแต่งหน้าไปงานใช่ไหมเราก็จะมาทำการติดขนตาเพิ่มนะคะ เพื่อให้ตาเรามันดูแบบจึ้งกว่าเดิม ก็จะใช้เป็นกาวติดขนตาของ Coslook นะคะ อันนี้ขนตาก็คือจะเป็นโค้งตรงกลาง แล้วก็ตรงหัวกับตรงหางอ่ะมันจะสั้นหน่อย มันก็จะทำให้ตาดูหวานๆหน่อย นี่นะคะ พอติดขนตาแล้วมันก็จะให้ลุคที่ดูเป็นประมาณนี้ มันจะมีความเต็มขึ้น แล้วก็เวลาติดขนตาเดียแนะนำว่าให้ติดให้ชิดกับโคนขนตาให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่ารู้สึกว่ามันมีช่องว่างระหว่างขนตากับโคนขนตาของเราอ่ะก็ให้ใช้เป็นอายไลเนอร์ในการเติมเข้าไป เพื่อให้มันดูไม่แปลก แล้วก็ให้มันดูขนตาเราไม่ได้ลอย แล้วเดี๋ยวจะมาปัดแก้มกันจะใช้เป็นสี nude nude นะคะ ในการลงบริเวณหน้าแก้มก่อน วันนี้จะปัดเป็นแบบ2สีนะ แต่ว่าจะเน้นไปทางโทนนูดแล้วก็ ส้มๆนะคะ เพื่อให้มันเข้ากับทั้งตาแล้วก็ทั้งชุดเราด้วยเนาะแก้มอย่างเงี้ยก็คือไม่ต้องใช้สีที่เข้มจนเกินไป เพราะว่าด้วยความที่ตาเรามันมาเต็มแล้ว เราก็อาจจะลงเป็นแก้มเบาๆ พอก็คือเป็นสีนูดแล้วก็เป็นสีที่ออกส้มขึ้นมานิดนึง สีส้มก็จะลงเป็นตรงนี้นะคะ ช่วงบริเวณโหนกแก้มตรงนี้ แล้วเราก็จะมาลงไฮไลท์กันนะคะ เดียก็จะใช้เป็นสีขาวกับทองผสมกันเลยนะ ก็จะลงตรงจุดนี้ตัว C อย่างนี้เห็นปะแล้วก็ปลายจมูกตรงนี้กับตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงกระจับปากตรงนี้ แล้วก็ตรงคางลงมาแบบนี้ แล้วก็จุดฉ่ำวาวอีกจุดหนึ่งที่ทำให้หน้าของเราดูหวานคือบริเวณตรงนี้ หัวตาเนี่ย เห็นไหมพอลงไปแล้วมันจะดูแบบฉ่ำวาวขึ้นมาเลยมันจะดูหน้าแบบหน้าหวานฉ่ำวาวเลยนะคะ ถ้าใครที่หน้ามันก็อาจจะไม่ต้องลงไฮไลท์เยอะเท่าเดียก็ได้ อาจจะลงเป็นเบาๆปัดผ่านๆไวๆก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะลงเป็น bronzer กันเพื่อให้หน้าเราไม่ดูแบบแบนหรือว่าหน้ากลมจนเกินไปเวลาถ่ายรูปตรงๆ เดียจะลงเป็นบริเวณตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ปัดขึ้นมานิดนึง ให้มันเป็นเหมือนเงาเวลาเราถ่ายรูปตรงๆ หน้ามันจะได้ดูเรียวเล็กลง แล้วเราก็จะใช้เป็นแปรงแบบหัวตัดเฉียงๆแบบนี้นะคะ ในการมาไล่ดั้งด้วยนะ วิธีการไล่ดั้งของเดียเนี่ยคือเดียจะเริ่มมาจากบริเวณด้านบนนี้นะคะเห็นไหมมองตรงเข้าหากระจกแล้วก็ลากลงมาให้มันตรงๆ สุดท้ายเราก็จะมาทาลิปกันนะคะ เราก็จะทาเป็นลิปสีนูดของ Happy Sunday ก่อนทั่วริมฝีปาก แล้วเดียก็จะใช้นิ้วแบบเกลี่ยให้มันดูฟุ้งๆนะ ให้มันเหมือนเราไม่ได้ตั้งใจตัดขอบ เสร็จแล้วก็ใช้เป็นลิปของ S p o นะคะ สีมันจะออกชมพูแบบนี้เลย ทาบริเวณด้านในริมฝีปาก
Almost fell asleep on Zoom. I yawn at the
และนี่นะคะก็คือจะเป็น finish look ของการแต่งหน้าไปงานที่มีความสดใสขึ้นมานิดนึงก็คือมีการใช้สีส้มสีม่วงผสมกันตรงบริเวณตานะคะลุคนี้มันเหมือนจะมีความเปรี้ยวใช่ไหมแต่มันก็ยังมีความหวานอยู่ด้วยขนตาของเราที่เราเลือกมานะคะ ด้วยไฮไลท์ฉ่ำวาวตรงตาตรงจมูกตรงอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้เดียด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากเห็นเดียแต่งหน้าลุคอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้เดียก็ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย
Dancing in the rain, yeah. Ooh, oh, na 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 na. Ooh, oh, oh, na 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 na. Ooh, oh, na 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 na. Ooh, na na na. Ooh, na na na. When I was a little child, I naturally.